สวัสดีค่ะ วันนี้ส้มจะมาแชร์วิธีการต้มถั่วไว้รับประทานได้หลายๆมื้อนะคะ ถั่วของส้มครั้งนี้นะคะ ส้มจะมีถั่วแดง ถั่วดำ แล้วก็ถั่วเขียวนะคะ 3 อย่างนะคะ โดยที่ส้มจะนำถั่วที่สุกยากก็คือแดงและก็ดำนะคะ ถั่วแดงถั่วดำไปแช่รวมกันนะคะ แช่รวมกันแช่ทิ้งไว้1คืนนะคะ ส่วนถั่วเขียวนะคะ ก็จะแยกแช่ต่างหากค่ะ เวลาต้มจะต้มถั่วดำและถั่วแดงก่อนนะคะ ต้มไปชิมไปนะคะ จนสุกนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายค่อยใส่ถั่วเขียวลงไปนะคะ เพราะว่าถั่วเขียวเขาจะเม็ดเล็กแล้วก็สุกง่ายสุกไวกว่าทั้งสองถั่วนะคะ ตอนนี้นะคะ ส้มก็ทำการต้มถั่วดำแล้วก็ถั่วแดงมาประมาณ ชั่วโมงกว่าแล้วนะคะ ตัวนี้ค่ะ ส้มก็ชิมแล้วเขาก็ กำลังสุกดีแล้วนะคะ ส้มจะเติมถั่วเขียวลงไปนะคะ เติมลงไปแล้วก็ต้มต่ออีกพักหนึ่งนะคะ ประมาณ 20 นาทีได้นะคะ ถั่วเขียวก็จะสุกนะคะ ต้มไปนะคะ ถั่วเขียวเป็นลำดับสุดท้าย เพื่อนๆชอบถั่วอะไรนำมาต้มได้หมดเลยนะคะ รับประทานแทนข้าวไปได้เลย สามารถที่จะลดน้ำหนักได้ เพราะว่า ถั่วจะทำให้เราอิ่มนานนะคะ บางครั้งส้มก็จะมีการต้มลูกเดือยด้วยนะคะ ถั่วขาวถั่วเหลืองนะคะ ใช้ได้หมดเอาที่เราชอบนะคะ แต่ว่าถ้าให้ต้มสุก ได้เร็วก็ต้องแช่ก่อนนะคะ แช่ไว้ข้ามคืนเลย ตื่นเช้ามาก็ต้มค่ะ ส้มจะรับประทานแทนข้าวของส้มเลยนะคะ จะกินกับ เป็นโยเกิร์ตได้ กล้วยหอม หรือว่าผลไม้นะคะ ได้นะคะ กินกับ นมได้เช่นเดียวกันค่ะ เราจะเช็คสุกนะคะ คนเรื่อยๆนะคะ ไม่ให้เขาติดก้นหม้อนะคะ ต้มครั้งหนึ่งก็กินได้ 3-4 วันนะคะ ต้มแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ เวลาจะรับประทานก็นำออกมารับประทานเลย ส้มจะกินถั่วแทนข้าวไปเลยนะคะ สุกแล้วนะคะ เทน้ำออกนะคะ เราจะไม่เอาน้ำต้มถั่วนะคะ เอาแต่เม็ดถั่วค่ะ แบบนี้เลยก็หากล่องที่มีฝาปิดนะคะ มาใส่ส้มก็จะกล่องข้าวจากเซเว่นแบบนี้เลย หม้อของส้มเล็กนะคะ ก็จะได้ประมาณ 4 กล่องถึง 5 กล่อง กินจนอิ่มเลยนะคะ ไม่อ้วนค่ะ ใส่กล่องแบบนี้ไว้เลย แพ็คแล้วก็นำเข้าตู้เย็นค่ะ กินกับโยเกิร์ตนะคะ เข้ากันมากอร่อย โยเกิร์ตก็เอาไขมันศูนย์ หวานน้อยก็ได้ค่ะ กล้วยหอมค่ะ อร่อยเข้ากันดีค่ะ สับปะรดแบบนี้ค่ะ กินได้ค่ะ กินได้กับทุกผลไม้เลย อาจจะกินกับพวกกับข้าวโปรตีนอะไรปกตินะคะ แต่ว่าเราไม่กินข้าว เรากินถั่วแทนข้าว ลดน้ำหนักได้จริงค่ะ ประมาณเดือน 2 เดือนส้มลดลงไป 10 กว่าโลแล้วค่ะ แล้วก็อยู่ตัวค่ะ ไม่โยโย่ ไม่อ้วนขึ้นเลย ลองทำกินดูค่ะ